บทที่ 1964 บท Jinghong ตกตะลึงในครั้งแรกที่เขาเห็น Jiang Chen จริงๆเป็นคุณจริงๆเหรอ จิ่งหงตัวสั่นแม้ในขณะที่เขาพูด Jiang Chen ยังมองไปที่จิ่งหง จิ่งหงสวมชุดคลุมสีขาวเขาดูหล่อเหลาและสง่างามมาก เมื่อเห็นจิ่งหง Jiang Chen ก็อดไม่ได้ที่จะเจ็บจมูกพริบตาเดียวเวลาผ่านไปหลายปีย้อนกลับไปตอนนั้นเขาไปที่ Hopeless Heaven Realm เพื่อค้นหาที่อยู่ของ Ancestral God Pill ในเวลานั้นเขายังอ่อนแอมากจิงกองเป็นคนพาเขาผ่านความยากลำบากและช่วยเขาครั้งแล้วครั้งเล่า เมื่อจิงกองเสียชีวิตเขาก็อ่อนแอมากเช่นกันเขาไม่มีวันลืมฉากที่จิ่งหงโยนดอกไม้แห่งความคิดเสียสละตัวเอง ทำให้ดอกเต๋าสมบูรณ์แบบและทำให้ผู้พิพากษาแห่งสวรรค์เสียหายอย่างหนักจิ่งหงนายท่าน Jiang Chen กล่าวจิ่งหงมีค่าควรที่จะเรียกนายคนนี้ แม้ว่าอาณาจักรปัจจุบันของ Jiang Chen จะอยู่ไกลเกินกว่าจิ่งหงแต่ถ้าไม่มีจิ่งหงเขาอาจจะไม่ได้อยู่ในที่ที่เขาอยู่ทุกวันนี้จิงกองเป็นเจ้านายของเขาและเป็นเพื่อนของเขาเด็กดี เจ้าก็มาถึงโลกมืดแล้วเจ้าก็ตายไปแล้วด้วยหรือ จิ่งหงก้าวไปข้างหน้า 2-3 ก้าวและตบหน้าอกของ Jiang Chen กล้ามเนื้อบนใบหน้าของเจียงเชนกระตุกตาย เขายิ้มอย่างเคอะเขิน จิ่งหงนี่มันอะไรกัน สตรีผู้งดงามที่อยู่ข้างๆดูงุนงงเธอเป็นราชาระดับ5เธอเคลื่อนไหวด้วยพละกำลังทั้งหมดของเธอแต่ถูก Jiang Chen ยึดครองอย่างง่ายดาย เธอรู้สึกตกใจในหัวใจของเธอความแข็งแกร่งของคนผู้นี้น่ากลัวเกินไปใช่ไหม จิ่งหงยิ้มและอธิบายเป็นเพื่อนที่ดีของฉันในจักรวาลภายนอกชื่อ Jiang Chen ซึ่งเป็นอัจฉริยะที่น่าสะพรึงกลัวและโชคดีมากเมื่อได้ยินเช่นนี้ ผู้หญิงที่มีเสน่ห์ก็อดไม่ได้ที่จะเหลือบมอง Jiang Chen จิ่งหงชี้ไปที่ทุ่งหญ้าข้างๆเขาและพูดว่านั่งลงแล้วคุยกัน Jiang Chen นั่งไขว่ห้างจิ่งหงนั่งตรงข้ามเขาเจียงเชนให้ฉันแนะนำคุณเอเกเอ็กซิงเกตอนนี้เป็นสหายลัทธิเต๋าของฉันจิงกอง แนะนำสหายเต๋า Jiang Chen ผงะเล็กน้อยในความทรงจำของเจียงเชนจิงฮงกีอองได้ไล่ล่าดันอีมาตลอดชีวิตเพื่อตามหาดันอีดันอีเป็นคนที่สำคัญที่สุดในชีวิตของเขา เขาแค่แปลกใจเล็กน้อยเป็นเวลานานแล้วที่จิงกองเข้าสู่โลกมืดเป็นไปได้ที่จะพบคนที่เหมาะสมและกลายเป็นสหายของลัทธิเต๋าเขารู้เกี่ยวกับเอเก้เอ็กซิงเก้เขาเคยไปที่บ้านของเอเก้ มาก่อนและได้เรียนรู้บางอย่าง Jiang Chen เกิดอะไรขึ้นข้างนอกคุณตายได้อย่างไร จิ่งหงถาม Jiang Chen ยิ้มและพูดว่าฉันไม่ได้ตายฉันจะตายได้อย่างไร ฉันมาถึงโลกมืดในฐานะสิ่งมีชีวิตจากโลกที่สดใสภายนอกเมื่อได้ยินสิ่งนี้เขาก็ตกตะลึงไปชั่วขณะ ยังมีความแตกต่างอยู่บ้างระหว่างสิ่งมีชีวิตจากโลกภายนอกกับสิ่งมีชีวิตจากโลกมืดเมื่อสิ่งมีชีวิตจากโลกภายนอกเข้าสู่โลกมืดแล้วพวกมันจะถูกสัมผัสโดยผู้แข็งแกร่งในโลกมืดสิ่งมีชีวิตจากภายนอก โลกแทบจะไม่ขยับแม้แต่นิ้วเดียวในโลกมืดเกิดอะไรขึ้น จิ่งหงถามอย่างสงสัย Jiang Chen ตกอยู่ในห้วงความคิดและหลังจากนั้นไม่นานเขาก็ค่อยๆเปิดปากของเขาและพูดว่า ในตอนนั้นคุณเสียสละตัวเองและใช้เทคนิคต้องห้ามที่สร้างขึ้นเองดอกความคิดหนึ่งดอกและทำให้ผู้พิพากษาแห่งสวรรค์เสียหายอย่างหนัก Jiang Chen เปิดปากของเขาช้าๆและพูดสิ่งเหล่านี้ตั้งแต่การตายของ จิงกองไปจนถึงหายนะครั้งที่สี่บนโลกจนถึงจู่ๆกลายเป็น Ancestral God Pill และรับ Ancestral God Pill หายนะครั้งที่สี่ก็ได้รับการแก้ไขใช้กระสวยย้อนเวลากลับไปสมัยโบราณเพื่อตามหาฉู่จือ แล้วเกิดในจักรวาลที่13ตายในจักรวาลที่13และเกิดกลียุคย้อนกลับไปในยุคนี้ฉันไปที่จักรวาลแรกพบกับทังสกวนและเทศนาในจักรวาลที่12และจากนั้นก็มาถึงโลกมืด Jiang Chen บอกจิงกอง ว่าเกิดอะไรขึ้นกับเขาหลังจากที่เขาจากไป ฉันมาที่โลกมืดด้วยจุดประสงค์สองประการ อย่างแรกคือตามหาดันอีและเรียนรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับคุณ อย่างที่สองคือตามหาคุณ ฉันค้นหาลมหายใจของคุณในโลกมืดเป็นเวลา9 วัน 10 วัน และ ในที่สุดก็พบลมหายใจของคุณในตระกูลเอเก้ฉันไปที่ตระกูลเอเก้เรียนรู้บางสิ่งจากตระกูลเอเก้และเรียนรู้ว่าคุณหนีเข้าไปในเขตต้องห้ามแห่งโชคชะตา ดังนั้นฉันจึงมาที่นี่ Jiang Chen บอกสิ่งที่หัวหน้าของตระกูลเอเก้กล่าว ไร้สาระ เอเก้เอ็กซิงเก้ที่อยู่ด้านข้างสาปแช่งทันที Jiang Chen รู้ว่าเรื่องนี้ไม่ได้เป็นเช่นนี้อย่างแน่นอน เขารู้จัก Jinghong จิ่งหงเป็นคนที่ไม่มีความปรารถนาในอำนาจ ดังนั้นเขาจะคิดแผนสมรู้ร่วมคิดมากมายเพื่อหัวหน้าตระกูลเอเก้ได้อย่างไรจิงกองยังกล่าวอีกว่า มันไม่ใช่แบบนี้ฉันกับเอ็กซิงเก้พบกันผ่านการฝึกฝนและเราก็ผ่านความยากลำบากมาด้วยกัน สุดท้ายเธอก็พาฉันกลับไปที่บ้านของเอเก้และฉันก็อาศัยอยู่ที่บ้านของเอเก้ระยะหนึ่ง ครอบครัวเอเก้เป็นครอบครัวใหญ่ แต่มีความขัดแย้งภายในมากมายพ่อของเอ็กซิงเก้เป็นผู้เฒ่าแต่หลายคนไม่เชื่อพวกเขาสามารถควบคุมตระกูลเอเก้ได้อย่างสมบูรณ์ ดังนั้นพวกเขาจึงสมรู้ร่วมคิดเพื่อใส่ร้ายฉันและเอ็กซิงเก้ฉันถูกวางยาพิษและ แพ้พวกเขาดังนั้นฉันจึงต้องพาเอ็กซิงเก้หนี จิงกองพูดสั้นๆเกี่ยวกับบางสิ่งเกี่ยวกับตระกูลเอเก้ใช่ เจียงเชนพยักหน้าเบาๆและกล่าวว่า หลังจากออกจากเขตชะตาต้องห้ามมันก็แค่กำจัดการกบฏของตระกูลเอเก้เหล่านี้ถูกต้อง เจียงเชนมองไปที่จิงกองและถามว่าเมื่อเราอยู่ในโลกมืดเราเข้าไปในวังด้วยกันวังนี้ถูกทิ้งไว้โดยดันอีคุณใช้กูคินเพื่อทำความเข้าใจข้อความที่ดันอี ทิ้งไว้สิ่งที่เหลืออยู่ข้างหลังทำไมคุณถึงพูดว่าเมื่อคุณตายคุณจะมาที่โลกมืดเพื่อตามรอยเท้าของดันอี เจียงเชนมองหาจิงฮงและต้องการทราบข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับดันอีเมื่อพูดถึงสิ่งเหล่านี้การแสดงออกของดัน กลายเป็นเรื่องจริงจังทันทีที่เขามองไปที่ Jiang Chen เขารู้เรื่องเหล่านี้ในตอนนั้น แต่ Jiang Chen ยังคงอ่อนแอมากในเวลานั้น เขาไม่ต้องการเป็นภาระให้ Jiang Chen ไม่ต้องการให้ Jiang Chen แบกรับแรงกดดัน ดังนั้นเขาจึงไม่เลือกที่จะบอก Jiang Chen Jiang Chen ในวันนี้เป็นคนที่แข็งแกร่งมาก แม้หลังจากที่เขาเข้าสู่โลกมืด โอกาสยังคงดำเนินต่อไปและความแข็งแกร่งของเขาก็เพิ่มขึ้นอย่างก้าวกระโดด ตั้งแต่เขาเข้าสู่โลกมืดมาเพียงหนึ่งหรือสองยุคและเขาก็กลายเป็นราชาระดับ6แล้ว อย่างไรก็ตามขอบเขตของราชาระดับ6ของเขาไม่สามารถมองผ่านขอบเขตการเพาะปลูกของเจียงเชนได้ Jiang Chen พูดถึงความโกลาหลที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนที่เขาปลูกฝัง เขาไปที่จักรวาลแรกและบรรยายในจักรวาลที่ 12 แต่เขาไม่ได้พูดถึงความสำเร็จของเขาในอาณาจักร Jiang Chen ระดับพลังยุทธของคุณตอนนี้อยู่ที่เท่าไร จิ่งหงถาม Jiang Chen ไม่ได้ปิดบังอะไรและพูดตามความจริง ตอนนี้ฉันไม่มีอาณาจักรแล้วความแข็งแกร่งของฉันควรจะเทียบเท่ากับเทพจักรวาล9ชั้น เทียบเท่ากับราชา9ชั้นและแม้แต่จะบเด็กขยี้ราชา9ชั้น หือจิงหงหายใจเข้าลึกๆเอเก้เอ็กซิงเก้ ที่อยู่ด้านข้างก็ประหลาดใจเช่นกัน เธอก็ตกใจกับระดับการเพาะปลูกของเจียงเชนจิ่งหงกล่าวว่า เมื่อเจ้าไปถึงระดับของเจ้าเจ้ามีคุณสมบัติอย่างแน่นอนที่จะรู้สิ่งเหล่านี้ ตอนนี้ข้าจะบอกทุกอย่างที่ข้ารู้ แต่เจ้าต้องเตรียมพร้อมไว้สิ่งที่เราพูดจะทำให้เจ้าล้มเหลว การรับรู้ของโลกนี้จะทำลายความรู้ความเข้าใจของเจ้า ของทุกอย่าง ก็คุณว่าเจียงเชนยังอยากรู้ว่าดันอีทิ้งอะไรไว้และเหตุการณ์สำคัญใดที่เกิดขึ้นในโลกมืดนี้ก่อนการกำเนิดของจักรวาลภายนอก บทที่ 1965 ความจริง Jiang Chen มองไปที่จิงกองจิ่งหงแยกแยะความคิดของเขาแล้วพูดว่า มันเป็นเรื่องยาวที่จะพูดถึงสิ่งเหล่านี้ ให้ฉันเริ่มจากจุดเริ่มต้น ใช่ Jiang Chen พยักหน้า แม้แต่เอเก้เอ็กซิงเก้ก็มองไปที่จิงกอง เธอรู้จักจิ่งหงมานานแล้วและเป็นเวลานานแล้วที่เธอลุกขึ้นอีกครั้ง แต่เธอไม่รู้ว่ายังมีความลับบางอย่างฝังอยู่ในใจของจิ่งหง เราต้องเริ่มจากสวรรค์และโลก สวรรค์และโลก Jiang Chen ผงะเล็กน้อย ใช่ จิ่งหงพูด สิ่งที่เรียกว่าสวรรค์และโลกนับไม่ถ้วนนั้นหมายถึงโลกอื่นที่ไม่ใช่โลกมืด นานมาแล้วนานเท่าไหร่แล้วที่ไม่สามารถย้อนกลับไปได้อีกต่อไป โลกมืดไม่เรียกว่าโลกมืด โลกมืดเป็นเพียงโลกหนึ่งในสวรรค์และโลก มีข่าวลือว่ามีถนนสุดขีดอยู่ในบริเวณที่ลึกที่สุดที่ไม่รู้จักของโลกมืด นี่เป็นเรื่องจริงถนนสายนี้คือถนนที่นำไปสู่สวรรค์และโลก อย่างไรก็ตามมีหลายสิ่งหลายอย่างเกิดขึ้นในเวลานั้น ซึ่งนำไปสู่การปิดถนนนี้และนำไปสู่การแยกโลกมืดออกจากสวรรค์และโลก และกลายเป็นพื้นที่อิสระ เดี๋ยวก่อน Jiang Chen ขัดจังหวะคำพูดของจิ่งหง ถามว่า โลกมืดเคยเป็นส่วนหนึ่งของสวรรค์และโลก 12 จักรวาลดำรงอยู่แบบไหนนอกโลกมืด ทำไมพวกเขาถึงต่อต้านโลกมืดและความโกลาหลนอกจักรวาลทั้ง 12 คืออะไร จิ่งหงอธิบายว่า เรามาพูดถึงความโกลาหลก่อนความโกลาหลเป็นเพียงพื้นที่แห้งแล้งในสวรรค์และโลก เหตุผลที่ความโกลาหลรู้สึกว่าไร้ขอบเขตเป็นเพราะพลังของเทพบรรพบุรุษแห่งจักรวาลเป็นไปไม่ได้ที่จะผ่านความโกลาหลอย่างแท้จริง และส่วนที่ลึกที่สุดของโลกมืดเชื่อมต่อกับความโกลาหล และบริเวณที่ไม่รู้จักของโลกมืดก็สามารถเรียกว่าความโกลาหลได้เช่นกัน ด้วยคำอธิบายดังกล่าว Jiang Chen คงเข้าใจเขาไม่พูดและยังคงฟังต่อไป จิ่งหงพูดต่อ มีสวรรค์และโลกอยู่ในความโกลาหล และโลกมืดเป็นเพียงหนึ่งในสวรรค์และโลกในความสับสนวุ่นวาย เพราะความวุ่นวายนั้นใหญ่เกินไปและมีข้อจำกัดสิ่งมีชีวิตในระดับเทพบรรพบุรุษของ จักรวาลไม่สามารถผ่านความโกลาหลได้เพื่อเข้าสู่โลกอื่น เฉพาะผู้ที่ก้าวข้ามขอบเขตของบรรพบุรุษของจักรวาลและไปถึงอาณาจักรแห่งเต๋าสุดขั้วเท่านั้นที่สามารถมีความแข็งแกร่งในการฝ่าข้อจำกัดของความสับสนวุ่นวายและไปสู่โลกอื่นในสวรรค์และอาณาจักรมากมายสิ่ง เหล่านี้เกินความคาดหมายของ Jiang Chen จิ่งหงพูดต่อ ในยุคที่เก่าแก่ที่สุดของโลกมืดมีคนสุดโต่งในโลกนี้แต่เกิดสงครามครั้งใหญ่ขึ้นสวรรค์และโลกปิดล้อมโลกมืดฆ่าคนสุดโต่งทั้งหมดในโลกมืดและตัดขาดหนทางแห่งอิสรภาพ เส้นทางการบ่มเพาะพลังของอาณาจักรและยังปิดผนึกทางเดินระหว่างโลกมืดกับสวรรค์และโลกเพื่อให้โลกมืดถูกแยกออกไปตามข้อมูลที่ดันอี ทิ้งไว้โลกมืดเคยถูกเรียกว่าโลกของบรรพบุรุษและครั้งหนึ่งมันเคยเป็นโลกของสวรรค์และโลกหนึ่งในแกนกลางของโลกเมื่อได้ยินสิ่งนี้ Jiang Chen อดไม่ได้ที่จะถามว่าทำไมสงครามจึงเริ่มต้นขึ้นและทำไมสวรรค์และจำนวนนับไม่ถ้วน โลกปิดล้อมโลกมืดซึ่งเป็นโลกของบรรพบุรุษจิ่งหงอธิบาย เหตุผลนั้นง่ายมากนั่นเป็นเพราะเผ่าพันธุ์ที่แตกต่างกันและค่ายต่างๆผู้คนส่วนใหญ่ที่อาศัยอยู่ในโลกบรรพบุรุษเป็นเผ่าพันธุ์มนุษย์แต่ศักยภาพของเผ่าพันธุ์มนุษย์นั้นยิ่งใหญ่เกินไปมันน่ากลัวเกินไป แผ่กิ่งก้านสาขาและใบไม้ในสวรรค์และโลกรุกรานสวรรค์และโลกและโรงไฟฟ้าของเผ่าพันธุ์อื่นในสวรรค์และโลกต่างรับรู้ถึงวิกฤตดังนั้นการต่อสู้ ระหว่างเผ่าพันธุ์เกิดขึ้นฉันไม่รู้รายละเอียดของการต่อสู้ครั้งนี้ ฉันรู้เพียงว่าเมื่อสิ้นสุดการต่อสู้นี้ เผ่าพันธุ์มนุษย์ที่ทรงพลังทั้งหมดในโลกบรรพบุรุษถูกกำจัดออกไป และเพื่อป้องกันไม่ให้ เผ่าพันธุ์มนุษย์จากการผงาดขึ้นอีกครั้งผู้แข็งแกร่งจากเผ่าพันธุ์อื่นใช้พลังเหนือธรรมชาติของพวกเขาเพื่อตัดศักยภาพของเผ่าพันธุ์มนุษย์และตัดพลังของเผ่าพันธุ์มนุษย์ถนนสู่อาณาจักรนั้นตายแล้ว อย่างไรก็ตามมีผู้แข็งแกร่งผู้คนในเผ่าพันธุ์มนุษย์ที่รอดชีวิต Jiang Chen เดาได้ทันทีและอดไม่ได้ที่จะพูดว่านั่นมันตุนยี่หรือเปล่าถูกต้องจิ่งหบยักหน้าและพูดว่าใช่ชีวัน ในเวลาเดียวกับที่ผู้แข็งแกร่งในอาณาจักรบรรพชนถูกทำลาย พลังชั่วร้ายของเผ่าพันธุ์ชั่วร้ายจากนอกท้องฟ้าได้รุกรานอาณาจักรบรรพชน ก่อมลพิษในปรภพแม้กระทั่งวิญญาณของสิ่งมีชีวิตทั้งหมดในดินแดนบรรพชน และ แม้กระทั่งสร้างมลพิษให้กับวิถีแห่งสวรรค์ในอาณาจักรของบรรพบุรุษ และในที่สุดก็พัฒนาไปสู่ในโลกมืด ในตอนแรกสิ่งมีชีวิตในโลกบรรพบุรุษเกือบจะไม่สามารถเพาะปลูกได้ และดันยีเป็นผู้สร้างระบบการเพาะปลูกใหม่ นอกจากนี้เพื่อให้จิตวิญญาณของผู้คนมีสภาพแวดล้อมใหม่ดันอีกระจัดกระจายไปในพื้นที่ที่วุ่นวาย เมล็ดจักรวาล 49 เมล็ดถูกปลูกและเมล็ดจักรวาลได้พัฒนาเป็นจักรวาลใหม่ จักรวาลนี้คือไม่แปดเปื้อนด้วยพลังแห่งสวรรค์และโลก และจัดเตรียมสภาพแวดล้อมใหม่สำหรับเผ่าพันธุ์มนุษย์และแม้แต่เผ่าพันธุ์อื่นๆที่มีชีวิตอยู่ที่เหลืออยู่ในดินแดนบรรพบุรุษ Jiang Chen ย่นหน้าบึ้งเขาถาม อีกในหนึ่งโลกมืดในปัจจุบันถูกวิญญาณชั่วร้ายจากนอกท้องฟ้าปนเปื้อน มลพิษนี้มีผลกระทบต่อสิ่งมีชีวิตในโลกมืดหรือไม่ ส่งผลกระทบต่อสิ่งมีชีวิตในโลกอย่างไร จิ่งหงอธิบายว่า นั่นเป็นเพราะหลังจากผ่านไปนาน สัตว์ในโลกของบรรพบุรุษเคยชินกับลมปราณแบบนี้ และเคยชินกับพลังแบบนี้จึงไม่รู้สึกถึงมันผลกระทบคืออะไร สิ่งมีชีวิตในจักรวาลภายนอกไม่มีมลทิน เมื่อสิ่งมีชีวิตดังกล่าวมายังโลกมืดพวกเขาจะถูกกัดกร่อนไปเรื่อยๆในที่สุดร่างกายก็จะสึกกร่อนเหลือแต่วิญญาณที่ยังหลงเหลืออยู่ซึ่งก็จะพัฒนาเป็นวิญญาณชั่วร้ายด้วย แม้ว่าจะมีการกล่าวว่าพลังของโลกมืดไม่มีผลต่อสิ่งมีชีวิตในโลกมืดตราบเท่าที่ยังฝึกฝนจนบรรลุระดับสุดยอดของราชัน9ชั้นอิทธิพลก็จะปรากฏขึ้นและเขาจะคลุ้มคลั่งกลายเป็นคนเสียสติได้ยินเช่นนี้ Jiang Chen จำสัตว์ประหลาดตัวใหญ่ที่เขาเคยพบในสนามรบโบราณมาก่อน อาจเป็นเพราะพลังแห่งโลกมืดทำให้เขากลายเป็นบ้าและคลุ้มคลั่งความจริงที่ดุนยี่กำลังติดตามคืออะไร Jiang Chen ถาม ดันทิ้งข้อความไว้หลายครั้งโดยทิ้งคำพูดไว้มากมายโดยบอกว่าเขากำลังจะไล่ตามความจริงที่เรียกว่าจิงกองอธิบายว่า ดันอีเป็นผู้แข็งแกร่งคนสุดท้ายของเผ่าพันธุ์มนุษย์ในโลกของบรรพบุรุษ เมื่อเผชิญกับโลกของบรรพบุรุษที่เต็มไปด้วยหลุมเธอหมดหวังและทำอะไรไม่ถูกเธอแอบนำทางโลกของบรรพบุรุษมาเป็นเวลานานการพัฒนาของ โลกความจริงที่เธอกำลังมองหาไม่มีอะไรมากไปกว่าเป้าหมายเดียวนั่นคือการนำพาเผ่าพันธุ์มนุษย์นำโลกของบรรพบุรุษไปสู่สวรรค์และโลกอีกครั้ง 3เปลี่ยนเป็น2และ2เหลือเพียงหนึ่งเดียวในข้อมูลที่ ดันอีทิ้งไว้ดาวหัว50หมายถึงชายผู้แข็งแกร่ง50คนในโลกบรรพบุรุษในอดีตแต่ผู้แข็งแกร่ง49คนจาก50คนเสียชีวิตในสนามรบ49คนที่เสียชีวิตในสนามรบกลายเป็น49เมล็ดจักรวาลก่อตัวเป็นเต่าและเต่าสรุปทุกสิ่งได้ชายผู้แข็งแกร่ง50คนเหลือเพียงตุนยี่ดังนั้นเธอจึงเรียกตัวเองว่าตุนยี่เมื่อได้ยินคำอธิบายนี้ Jiang Chen ก็รู้สึกสับสนเล็กน้อยเช่นกันปรากฏว่าประโยคนี้หมายถึงสิ่งนี้เต่าเปลี่ยนทุกสิ่งทุกสิ่งเปลี่ยนเป็น3และ3เปลี่ยนเป็น2และเหลือเพียงหนึ่งเดียวสิ่งนี้จะอธิบายได้อย่างไร Jiang Chen ถามและจิ่งหงกล่าวว่า เมล็ดจักรวาลที่49คือ49ผู้แข็งแกร่งแห่งโลกบรรพบุรุษในอดีตดุนยี่แปลงร่างหลังความตายปลูกมันไว้ในความโกลาหลและหลังจากกำเนิดความโกลาหลจักรวาล49จักรวาลจะถือกำเนิดขึ้น แต่นี่ไม่ใช่เป้าหมายของดุนยี่เป้าหมายของดุนยี่คือการใช้49จักรวาลเมล็ดจักรวาลสร้างโลกที่ไม่อ่อนแอกว่าโลกของบรรพบุรุษอีกครั้ง โลกของบรรพบุรุษไม่เหมาะสำหรับการอยู่รอดของมนุษย์อีกต่อไปและพลังของโลกของบรรพบุรุษก็สกปรกและเป็นไปไม่ได้อีกต่อไปที่จะให้กำเนิดผู้คนสุดโต่งดังนั้นจึงจำเป็นต้องมีสภาพแวดล้อมใหม่ มีเพียงจักรวาลทั้งหมด 49 จักรวาลเท่านั้นที่กำเนิดขึ้นและพวกมันถูกรวมเข้าด้วยกันเพื่อสร้างโลกใหม่ ในโลกนี้เท่านั้นที่สามารถเทพบรรพชนแห่งจักรวาล 9 ชั้นสุดยอดถือกำเนิดขึ้น เพื่อที่จะทำลายผนึกของโลกมืดและวิญญาณชั่วร้ายของโลกมืดสามารถขับไล่ได้ เมื่อได้ยินคำอธิบายของหง Jiang Chen ก็อ้าปากกว้าง สิ่งที่จิ่งหงพูดทำลายความรู้ความเข้าใจของเขาและเกินจินตนาการของเขาจริงๆ